เอามาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน ได้ซั่วข้าวปุ้นมาสู่พี่สู่น้องกินเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีไส้กรอกอีสานแหน่ ย่างแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ของหวานเฮาก็หวานหมักจองพี่น้องใส่ลอดช่องนำ ผสมผสานกันกับหมักจองพี่น้อง โอ้ยหน้าตา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อ ข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาส้มขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายด
สบายดี
ี
ปะลุง
ป่ะลุง
มาพี่น้องมา
นี่ตำซั่วข้าวปุ้นใส่ฮอนดอก
เที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
อันนี้
หวาน
หวานหมักจอง
วัน
มันหมกจอง
บางเจอ
มามาพี่น้องมา
อันนี้
ข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องบรรยากาศร้อนร้อน
ไส้กรอบ
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อในประเทศทั้งต่างประเทศ
ไส้กรอบหมูย่าง
บรรยากาศร้อนๆต้องต้องกินแน่ซั่วข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ของหวานเย็นๆหนึ่งบ่
กับของหวานเท่านั้นล่ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงกันมื้อนี้ โอ้ยลมก็ลมฮ้อน
ใส่มันครัว
บรรยากาศร้อนๆต้องกินของหวาน อืมลมพัดแห้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไว้ข้าวเดียว มันร้อนเกินพี่น้อง
ๆเฮ้ย
มันใส่มันครัว
อืม อืม
สี่สี่สิบสองได้บ่จ๊ะ
แม่คุณนำหลงนะ
ทางบ้านพี่น้องเจ้าองศาเด้พี่น้อง
ไม่ลั่นลม
ร้อนส่ำกันเลยเนาะ
อืม
ทางกรุงเทพ
ขาววงนั่น
ทางไอ้กทม สี่สิบสองบ่ ทางพี่สี่สิบสาม
ไส้กรอกอีสาน มาตะเคียนมาลาด <laughs> ที่เป็นไร อืม หมูไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งกลับแล้ว
หมุนหมุนหมุน
อืม เอาน้ำไม่ใช่เรื่อง ถ้าแบบ
อืมอืม เวียดนาม
อืม อืม
คือเอาแต่พริก
โอ้ตำพริก มาละ
แล้วมักอันนี้ดิ
เนี่ยเพชร โอ้ นี่แบบว่า ลวกเบา
มือสวดเองนะ
ซั่วบ่เป็นยังบ่รู้จักหยัง ซั่วเค็ม
กินแล้วกินนะแม่
นะกินไปมันบ่ได้เผ็ด ซื่อๆตักอยู่ว่า
อืมกินแล้ว
มันบ่ได้เผ็ดหรอก ซื่อๆแต่มีน้องมีร้อยนี่นะ กินแล้วมันเสือ
เสื้อก็ได้
กินเบิ่ง เนี่ย
บ่ผิดดอก
มาแบบนี้ไงจะนั่งกับเพชร
อืม
มาใส่นี้แหละ
อืม
เดี๋ยวนอนใส่หรอก
อืม เขาล้นสกายแล้ว
ตักใส่ตักใส่ อยากเลย อย่าว่าอยาก
นอนสวยใช่ไหม
อู้ยากแท้
อืม
แม่คือบตัก
อืมสาสา
เอาไม่ตักตัก
มีตายอ่ะ
หึ
อืม
บอกเลย อีบอตักไปก่อน
อืม
อดกิน
ด้วยเราจะกินบ่เบิดดอกนะ
เขาอยากกินหมดเลย
ไปกิน
แซ่บเด้อไปลุง
อืม
จะแซ่บหน่อยเด้อ
อยากมันนั่น
อืมมาทางลม ลมก็แห้งทั้งฮ้อนทั้งแหมพี่น้อง
ลมแหมมันลมเย็น
เออ
ลมฮ้อน
มื้อนี้เป็นฮ้อนน่ะว่านนี่เขาห่มไม้คือว่าคายอยู่เลย
อุ้ย
มันชีท้องสามมัน
อืม
เรื่องเบิ่งโทรศัพท์
แม่เสียงยังไง
ทั้งลม
อู้
สี่สิบสององศามีน่ะ
อืม
เป็นบ่สี่สิบสาม
อุ้ย
ธรรมดาต้นไม้มัน
เรื่องมีกากระโดดใส่เข้า
หญ้าก็ยังตายเนาะ มันคือ แม่ว่ากินยังมัน
อืม
เลาะกลางบ้านนะครับ นี่
จะสิกินยัง มันทงทากันหยาแห้งเบิด
แห้งเนาะ ตาย
พวกแบ่อันเฮานะแห้ง
ตายแล้ว ประมาณเดือนสาม
เบิดอะไรหยา
เดือนสามนั่นนี่หยา
ต้นไม้ก็ยุบอีก
เดือนสามนั่นมีหยา ทำเหลือมือ
ใส่มากครับ
เห็ดหวานแห้งแซ่บเด้อพี่น้อง <coughs> หวานหมกจอง สมราคาพี่น้อง
ใส่
แม่มันไม่เห็นเผ็ด
ขีดละร้อยบาท สมราคาพี่น้อง
ในกันได้อยู่ไหม
บงก่อน
สิบกว่าหมากนี่ก็ได้เป็นหม้อพี่น้อง เอามาแส่
ถ้าไม่กินไม่เสียง แต่ที่สดใจ
ค่ะส่งฟ้อง
อืม อาหารชั้นสูงนี่ ยี่สิบเมตร
ไม่ใช่โล
ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง หน่อยกับเบิร์ดรุ่นแหละ มาถึง ใส่ซาคูหลายๆแซ่บ นี่ซาคูบ่หลาย กะทิกับมันใส่ไหม อะไรบ่อืม แต่พอเฮียหมด
มันจะกินนะ
อืมเอาแล้ว มันคือมันพวก
น้ำเค็ม
มันคือหมากครับ มันจางๆมันจะเป็นกล่อง
จิ้มจะแบบ อืมคักเนาะ
นี่มัน
โอ้ อุ้ยใส่สักครู่หลายๆเนาะแซ่บ
หนัง
อืม
ใส่น้ำแข็ง
เย็น
เพิ่มน้ำตาลอีกใส่น้ำแข็ง อืม
ๆหวานแล้ว
อร่อยแล้ว
เหมือนพอ
ตากแดดหน่อย
เบิ้ง
อืม เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมบ่าวน้อยเขยหล่าในเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง